สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ถึงลูกของเราครับที่อายุ 7 วันแล้วนะครับ วันนี้ก็พาเขามาตรวจเป็นครั้งแรกที่โรงพยาบาล BNH ครับ
ก็คือตรวจหลังออกจากโรงพยาบาล 3 วันค่ะ สิ่งที่จะต้องเช็คก็คือเช็คเรื่องสุขภาพโดยทั่วไป น้ำหนักดีไหม ตัวเหลืองไหม พ่อแม่ดูแลโอเคไหม มีแบบสะดือเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงแล้วหากับคุณหมออะไรคะรอบนี้กุมารแพทย์
วันนี้นะครับเรามาตรวจกับคุณหมอกอบกุลนะครับ คุณหมอก็จะถามเรานะครับในเรื่องของอาการของลูกของเราครับ อย่างเช่น อุจจาระเป็นยังไงบ้างนะครับ อุจจาระมี
สีอะไร
สีอะไรนะครับ ซึ่งอย่างของเราเนี่ยล่าสุดคุณพ่อเพิ่งล้างไปเลยนะครับ ทิ้งระเบิดให้แขนคุณพ่อเนี่ย6ก้อนนะฮะเป็นระเบิดเหมือนซุปข้าวโพดนะครับ สีเหลืองๆแบบเนี้ย
ซุปฟักทอง
ซุปข้าวโพดหรือซุปฟักทองนะครับซึ่ง
ซุปข้าวโพดจะอ่อนไปต้องซุปฟักทอง
โอเค ซึ่งพอเล่าให้คุณหมอฟังคุณหมอบอกว่าอันนี้ปกติถ้าเกิดว่าลูกกินนมแม่เนี่ยก็จะมีอุจจาระเป็นสีทองๆเหมือนซุปเงี้ยได้นะครับ
ซึ่ง วันแรกที่กลับจากโรงพยาบาลเลยอ่ะคือของลูกเราจะเป็นสีเขียวๆเหมือนขี้เถ้า
ใช่ ตอนแรกนึกว่าเหมือนเอ๊ะกินวีแกนหรือเปล่ากินชีวจิตอะไรหรือเปล่าในท้องนะครับออกมาเป็นเหมือนผักเขียวๆนะแล้วก็คุณหมอก็จะมีการฟังเสียงหัวใจนะครับแล้วก็ตรวจส่วนต่างๆของร่างกายซึ่งของลูก Stark นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับแต่ว่าคุณหมอเจอสิ่งผิดปกติหนึ่งอย่างนะครับสรุปแล้วคุณหมอบอกว่าน้อง Stark เนี่ยมีอาการของตัวเหลืองนะครับซึ่งเราดูด้วยตาเปล่าเนี่ยก็ไม่ได้สังเกตนะครับด้วยความที่อาจจะไฟที่บ้านเราเนี่ยอาจจะเป็นสี warm light จะดูไม่ออกเลยว่าเป็นสีเหลืองแต่ว่าพอมาที่โรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าน้องมีอาการตัวเหลืองครับดังนั้นตอนนี้คุณหมอก็เลยให้น้องเนี่ยเจาะเลือดนะครับแล้วก็มีการตรวจดูนะครับว่ามีค่าตัวเหลืองเนี่ยสูงผิดปกติไหมนะครับถ้า มีอาการตัวเหลืองแต่ค่าตัวเหลืองไม่สูงจนเกินไปนะครับก็ให้กลับบ้านนะครับแต่ถ้าเกิดมีอาการมีค่าตัวเหลืองเนี่ยสูงเกินไปเนี่ยเดี๋ยวคุณหมอน่าจะให้น้องเนี่ยอบตู้นะครับ
ใช่ก็ต้องแอดมิดกัน
อบแสง แอดมิดกันไปนะครับ
ก็คืออย่างวันนี้คือลูกอายุ day 7ใช่ไหมคะ7วัน ค่าตัวเหลืองที่ยอมรับได้ในวันที่7คือ15หมอเขาบอกว่าถ้าไม่เกิน15ก็กลับบ้าน ถ้าเกิน15ก็ต้องแอดมิด เพราะว่าตัวเหลืองเนี่ยจะเหลืองจากหัวแล้วก็ค่อยๆค่อยๆไล่ลงมา แล้วพอถึงเกณฑ์ที่จะหายเหลืองก็จะค่อยๆไล่จากเท้าขึ้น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 ไปของ ลูก Stark เนี่ยก็คือตอนนี้เหลืองถึงบริเวณหัวเข่าตรงหน้าแข้งกับเท้ายังไม่ค่อยเหลืองก็เดี๋ยวต้องลองดูแล้วจากประสบการณ์พวกเราตอนสตรองเนาะค่าตัวเหลืองอ่ะคุณหมอแต่ละท่านเขาจะอธิบายว่ามันเหมือนเดินขึ้นภูเขามันจะเหลืองจนถึงพีคแล้วก็ค่อยๆลงใช่เราไม่สามารถรู้ได้ว่า
ลดลง
stage การตัวเหลืองของลูกเราอยู่ในขั้นไหนแต่ก็ณวันเนี้ยวันที่7ของลูกอายุ7วัน ก็มีอาการตัวเหลืองก็เจาะเลือดดูค่ะ ก็รอผลเลือด1 ชั่วโมง
ใช่ครับ
นี่ก็ดูดนมอยู่
ซึ่ง คุณพ่อก็ได้ลองถามคุณหมอกอบกุลดูว่าเอ๊ะแล้วมันมีวิธีให้เราช่วยลดค่าตัวเหลืองได้ไหมเวลาเราอยู่กับลูกที่บ้านอะไรแบบนี้ครับซึ่งเดิมทีก็มีความเชื่อนะครับว่า ถ้าให้ลูกอ่ะไปตากแดดตอนเช้ามันจะช่วยนะครับแต่ปรากฏว่ารอบนี้ถามคุณหมอกอบกุลคุณหมอบอกว่าวิธีแบบนั้นเนี่ยไม่ได้มีการ confirm มาว่ามันจะได้ผลนะครับ
ทางการแพทย์
ทางการแพทย์เนี่ยนะแต่วิธีที่จะช่วยให้ได้ผลได้เร็วขึ้นก็คือว่าให้ลูกเนี่ยกินนมแม่นะครับแล้วก็ขับถ่ายบ่อยๆเพื่อเอาของเสียออกมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็อาการตัวเหลืองมันจะลดลงได้เร็วขึ้นนะครับให้ลูกกินนมแม่เยอะๆประมาณนี้ครับก็เป็นวิธีบ้านๆที่พอจะช่วยได้นะครับประมาณนั้น
ก็คือให้กินเยอะๆก็คือให้ถ่ายเยอะๆอะไร
ใช่ให้มันร่างกายมันขับของเสียออกมาถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็เหมือนกินน้ำเยอะๆให้ฉี่เยอะๆนะครับ
ใช่เพราะว่าเราเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ล้วนเนาะแล้วก็คุณหมออธิบายว่าตัวเหลืองเนี่ยเกิดจากเม็ดเลือดแดงแตกตัวซึ่งเราผู้ใหญ่ก็เป็นแต่ในเด็กแรกเกิดเนี่ยจะอายุเม็ดเลือดแดงจะสั้นกว่าแล้วก็จะแตกตัวเร็วแล้วการขับถ่ายของเสียเอาของเสียออกจากร่างกายอาจจะยังทำงานได้ไม่เต็มที่ก็เลยทำให้มีการตกค้างหรือเกิดอาการตัวเหลืองขึ้นมาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้นะครับพวกเราก็เลยเร่งครับเนี่ยฮะเร่งกินนมนะครับเพื่อจะได้ขับถ่ายของเสียนะครับอันนี้สตาร์ก็รีบกินใหญ่เลยนะครับตอนนี้
จะทันไหม
กินเยอะๆแล้วก็รีบขับถ่ายออกมานะครับจะได้ไม่ต้อง admit ใจเนี่ยไม่อยากให้ admit เลยนะครับเพราะว่าการ admit เนี่ยค่าใช้จ่ายก็เยอะเนาะอะไรแบบเนี้ยนะอยากให้เขาแบบ
โอ้ยไม่มีใครอยากมาลอง
ใช่อยากให้เขาหายได้ด้วยตัวเองนะคือถ้าหลังวันนี้ไปแล้วเราไม่ต้อง admit เนี่ยก็จะพยายามให้เขากินนมแล้วขับถ่ายเยอะๆนะโอเคก็มาเป็นกำลังใจให้กับลูกสตาร์กันนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่าผลจะออกเป็นยังไงครับเดี๋ยวตอนนี้ก็คือต้องรอผลประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวคุณแม่ทานข้าวก่อนต้องเพิ่มพลังด้วย
ไม่ไหวหิว
A few moments later.
เมื่อกี้นะครับรู้ผลจากคุณหมอแล้วนะครับและเลขที่ออกก็คือ
13.3
เท่ากับว่า
ไม่ต้องแอดมิด
เย้
แล้วคุณหมออธิบายเพิ่มค่ะว่าลูกอายุ6วัน7วันเนี่ย 13.3 ถือว่าเป็นค่าที่โอเคไม่จำเป็นต้องรีเช็คเรื่องตัวเหลืองและแต่มีแต่นะแต่ก็ให้สังเกตการขับถ่ายของลูกค่ะว่าถ้าเปลี่ยนสีเป็นสีที่แบบออกขาวๆเนื้อไม่เหลืองอ่ะอันนั้นนะให้กลับมาโรงพยาบาลแต่ของเราสีเหลืองอร่ามสวยงามเป็นซุปฟักทองก็โอเคก็คอยสังเกตต่อไปแล้วก็นัดอีกทีหนึ่งก็คือฉีดวัคซีนเลยค่ะเย่
เย้ดีใจวันนี้พวกเราได้กลับบ้านนะครับ
แล้วก็เหลืออีกหนึ่งอย่าง รู้ไหมอะไร แผนไปที่หน้าคุณพ่อ คุณพ่อคิดว่าเหลืออะไรคะอีกหนึ่งอย่าง
หมายถึงอะไรครับหนึ่งอย่าง
อีกหนึ่งอย่างที่ต้องทำที่ BNH
หนึ่งอย่างที่ต้องทำที่ BNH ก็จ่ายตังค์ไง
ใช่
โอเคเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ได้รู้ว่าวันนี้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างสำหรับการพาลูกมาตรวจครั้งแรกนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้นะครับก็
มาดูคนนี้หน่อยเลย
ดีใจครับดีใจมากเลยนะฮะมาดูหนุ่มน้อยตัวไม่เหลืองนะครับ นี่ตอนนี้ก็กินนมอิ่มแล้วนะครับเมื่อกี้เห็นไหมฮะรีบให้กินนมเลยนะฮะ
มันถึงรอบพอดี
ใช่
ถึงรอบเที่ยงพอดีหนึ่งแล้วสองเขาเจาะเลือดพอเจาะเลือดอะที่แรกเขาอยากกินนมตั้งแต่ตอนก่อนเจาะเลือดแล้ว
เดี๋ยว เพื่อน
แต่เราก็แบบวางแผนไว้ว่าเวลาลูกเจาะเลือดต้องร้องไห้แน่ๆก็เราก็เลยยื้อคุณพ่อเขาก็โอ้กล่อมยื้อกันจนว่าให้เจาะเลือดให้เสร็จแล้วก็จะได้กินนม
พูดถึงรอบการกินนมดีกว่าตอนที่โรงพยาบาลเนี่ยถูกเซตระบบให้เป็น 9.2 3 6 9 นะครับคือทุก3ชั่วโมงแต่ว่าพอกลับไปอยู่ที่บ้านจริงๆนะครับที่เราต้องรับมือกันเนี่ยมาประมาณ 1-2 วันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเหมือนเดิมไหมให้คุณแม่บอกอันนี้เพราะว่าคุณแม่อยู่ตอนกลางคืน
ค่อนข้างใกล้เคียงเดิมแต่มีเพิ่มรอบบ้างบางครั้งอย่างเช่นแบบสมมติปกติเราจะทุกๆ3ชั่วโมงไปแต่เหลื่อมแค่ประมาณ15นาทีไม่เกินบวกลบแต่พออยู่บ้านเนี่ยมันเริ่มงอกรอบผ่านไปแค่2ชั่วโมงเอาละอาการ <laughs> เราก็แบบหน้าแบบพยายามงับหาอะไรงับละอะไรอย่างเงี้ยพยายามจะซุกดูดผ้าคนอื่นอะไรเงี้ยก็จะมีก็คือรอบจะมีเพิ่มจาก
แต่ระบบที่รอบเดิมยังมีอยู่แต่มีการซอยถี่ขึ้นมาบ้างบางรอบเป็นชั่วโมงครึ่งหรือ2ชั่วโมงอะไรเงี้ย
ใช่ ฟ่อนคิดว่ามันแปรผันกับน้ำนมฟ่อนนะคะคือฟ่อนเดาว่านะส่วนตัวคิดว่าบางรอบอะเราทำนู่นทำนี่แล้วนมเราอาจจะไม่เยอะหรือเราลืมกินน้ำแล้วนมเราอาจจะไม่เยอะไอ้รอบนั้นแหละ
อ๋อ
พอลูกเขากินแล้วเขาหลับไปแล้วแล้วมันไม่ได้อิ่มท้องเท่ารอบอื่นอะไรเงี้ยเขาก็เลยงอกออกมาซึ่งอันเนี้ยคุณหมอก็ได้บอกเหมือนกันค่ะว่าคุณหมอยอมรับที่ประมาณแบบซอยทุกๆ2ชั่วโมงแต่ถ้าหมอบอกว่าถ้าทุกชั่วโมงเนี่ยไม่ไหวต้องฝึกลูกหรือบางทีต้องยื้อกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยสัก2ชั่วโมงหมอโอเค
ก็ขอบคุณที่ติดตามกันครับวันนี้คุณพ่อก็อยากสรุปสั้นๆว่าส่วนตัวเรานะครับก็เชื่อในกลไกของธรรมชาติเนาะถ้าลูกของเรานั้นกินนมแม่นะครับอย่างเพียงพอแล้วก็เป็นระบบสม่ำเสมอเนี่ยกลไกตรงนี้มันก็จะช่วยให้ลูกของเราเนี่ยมีการขับถ่ายได้ค่อนข้างดีนะครับและสุดท้ายเนี่ยไม่มีอาการตัวเหลืองที่มันอยู่ในจุดที่อันตรายจนเกินไปนะครับก็ฝากไว้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดใครที่เพิ่งมีลูกครับก็ไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะครับก็พยายามให้ลูกกินนมแม่อย่างสม่ำเสมอนะครับนั่นเองนะครับ
ใช่ แล้วคุณหมอเขาบอกค่ะว่าเอา ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องตากแดดมากนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเอาเวลามาโดบตัวเองดีกว่าค่ะคุณแม่
เพราะว่า
เพราะว่า
ถ้าเรามีน้ำนมเพียงพอให้เขากินอย่างต่อเนื่องใช่ไหมฮะมันก็จะตรงนี้มันก็จะช่วยดีแต่ถ้าคุณแม่บางทีเครียดไปกลายเป็นว่าไม่มีน้ำนมใช่ไหมอาจจะส่งผลตรงนี้ถ้าลูกเขาไม่ได้ก็เหมือนคนไม่ได้กินน้ำก็ไม่มีอะไรจะฉี่ออกมาใช่ไหมฮะก็ต้องให้เขามีกินตลอดคุณแม่ก็ต้องอย่าเครียดนะครับ
ค่ะ โอเคเดี๋ยวไปปิดคลิปด้วยค่าใช้จ่ายในวันนี้นะคะ
โอเค โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อ
ขอบคุณที่ติดตามพวกเราโตไปด้วยกัน Family Journey ค่ะ